ตวดใจเลือกคนสุดทอแม่รลืกนนลันะะเออแมเอกจมาเอไม่มองก็สายจะเด็งเนาะเป๊ปทอเสียงมาไล่ว่าสิบปีฟังกันฟังอะไรคิดแบบใครเกิด้าเพื่อ